การเลือกต้นทุเรียนอย่าเลือกต้นดำ
โอ้
ต้นสีน้ำตาล ขาใหญ่ๆอวบๆนี่โครงสร้างมันต้องแข็งแรงถ้าขาใหญ่เนี่ยมันจะแข็งแรง
ต้นเลี้ยวๆติ
เออ
อันนี้เขาเขาทาบกิ่งอืม
เสียบ
สูงสูงตอนนี้เห็นบ่
แมนเขาเสียบเนี่ยสูง
เสียบ
เสียบเออใส่เสียบตอนนั้น
เออ
เสียบยอด
แมนเสียบยอดเสียบยอดทั้งเบิดอยู่นี่เข้ามา
อืม
บัดนี้นี่เด้อผมเสียเบิ่ง เวลาปาดเฮาปาดดินเนี่ย อันนี้ผมเปลี่ยนถุงให้เลยเด้เนี่ยเลี้ยงจนแบบว่าเออ
บ่ให้มันหากมันถึงดินติ
บ่เป็นหยังแล้ว เออบัดนี้จนหากมันขดเนี่ย เนี่ยเห็นว่าผมเลี้ยงไว้หลายเดือนแล้ว
ไว้หากถึงดิน
อ่าเนี่ย
คันหากถึงดินมันหยังก็มันสิมันสิมันสิเลี้ยว
มัน มันสิยืดมันสิเลี้ยว
มันสิยืด ได้ยินเว้าอยู่ในอันนั้นว่าซั่นน่ะ
เออเนี่ยมันสิยืดสิเลี้ยวเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเอามาเบิ่งใกล้ๆเด้อเนี่ย
ต้องไป จักเท่าใดก็จัก
ให้มาเบิ่งใกล้ๆเลยเนี่ย
หกสิบมื้อจังไปยกขึ้นติ
อืม ไปใกล้ๆสิ
ประมาณสิบยี่สิบเมื่อยกไปเรื่อยๆนี่เห็นบ่เนี่ยเนี่ย
ยก บ่ให้หากมันถึงดิน
พอเห็นหากมันว่าหากมันหลายวัน
เออ
อืม
มันมาสิตาย แต่ว่าเราต้องเอาออกเด้เพื่อให้มันแตกหากไหม
บ่
บ่แม่นว่าหูยเสียดายไปตัดแล้วมันสิตายไม่ใช่ เราต้องตัดออกบ่ตัดแล้วมันสิตาย
อ๋อ
เพราะว่าทุเรียนเนี่ยยิ่งตัดยิ่งแตก นี่คือสิ่งที่เขาก็ตัดออกจังเสียปึ๊บ นี่ จากรากเดียวมันแตกมาหลายรากเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะแตกอีกเนี่ย แล้วผมหดน้ำเนี่ยบ่แม่นว่าผมหดน้ำจนแฉะเด้บ่แม่น
อื
ยังคงๆอยู่ติ
ม
เออถ้าเขาหดน้ำหลายเนี่ยโอกาสเกิดโรครากเน่าคนเราแต่ว่านี่มันจะมีทั้งไมโครไลซ่าอะไรก็จะมีตัว ไตรโคเดอร์มาที่ผมใส่ มันเลยเฮ็ดให้ต้นพันธุ์ได้แข็งแรง เออ
ถ้าเราเอาวางไว้จั่งซี้บ่บ่โคนแม่นบ่
แล้ว
บ่ควร
แล้วหดหดน้ำคุมื้ออยู่บ่
นี่ หดน้ำทุกวันนะครับจนครบสามเดือน
โอ้เพิ่นเอาดินอันนี้ เปลี่ยนถุง
แม่นเป็นถุง
เตรียมทงมาเอียงเลี้ยงเอง
นี่เกี่ยวข้างล่างเนี่ยเห็นบ่ ถุงมาเนี่ยเอาเห็ดเห็นบ่รากมันเต็มอยู่นะข้างๆแล้วมันจะแน่นถ้าบ่มีรากเนี่ย
ว่า
ถือมาบ่ได้เด้ว่าหั่น
หลุดเลยติ
รุดบัวเลยเด้ เนี่ย ถ้าตั้งเลยเนี่ยมันเป็นกิ่งกระโดงถ้าตั้งเนี่ยเทียงเทียง
อืม
แล้วก็กบแค่นั้นเองพอ เนี่ยเห็นไหม แล้ววันนี้เนี่ย หดเอาแค่นั้นเนี่ยมาจังซี่ เขาก็มา
คือบ่ฮอดผมเหงามันละฮอดเท้า
สิถมอยู่แต่ว่าเขาเอามาครึ่งหนึ่งก่อน มาครึ่งหนึ่งก่อน เหยียบเพราะมันแน่นๆแต่ว่าบ่ต้องแน่นคักกันให้ดอก
บ่ได้อั่นเอาไม้ นั่น
บ่ต้อง
บ่ต้องติ
รุ่นนี้เนี่ยคือถ้าเฮ็ดพันธุ์มาจังซี่เนี่ยบ่ได้ค้ำเพราะว่ามันแข็งแรงแล้ว เขาก็กวดมาบัดนี้เนี่ย ทุเรียนอีสานเนี่ย นะครับ เอาดินให้มันอยู่ในระดับ นี่เลย นี่ดินอยู่ในระดับที่ที่เบามั่นไหม ดินในระดับเบา สำคัญที่สุดปลูกทุเรียนคือ เมื่อเขาปลูกลงไปแล้ว น้ำอย่าขาดปุ๋ยอย่าเกิน ห้ามขาดน้ำ แล้วปุ๋ยอย่าเกินนะครับบ่น้ำหดเฉพาะยังมาเศร้าพอ
เศร้าแรงเศร้าแรง บ่
ยังมาแรงมาต้องหดดอก
เพราะว่าเสาแรงเสาแรง
งั้น ช่วงช่วงสามเดือนเนี่ยให้เบิ่งเมื่อใดฝนตกเข้ากับบ่อนั้นนี่มันจะอยู่ในระดับเนี่ยกับซ้ำนี่
ไอ้คนตกกับบ่ฮดติ
แมน บัดนี้เนี่ย เนื่องจากว่า เขามีดินขุยไผ่อยู่เนี่ย
เออ
บ่ต้องเอาอหย่างมาคุ้ม
อ
เอาดินขุยไผ่มาว่างจังซี่
ืม เออ
เนี่ย
คอลเซ็นเตอร์โทรมา
อืม เพื่อนเจ้า
เนี่ย
แค่นี้มันบ่
แค่นี้เอาดินขุยไผ่มาว่างสิ
กูจะไปกลนอยู่เหงาไผ่ผุดมาใจ
อ่า มันก็จะดี
หลายโพด
นะครับ
หากไผ่หลายโพด
เนี่ยดินขุยไผ่
กล
บัดนี้เขาเอามาเลยเนี่ยว่างให้มันอยู่ในระดับนี่หนึ่งเม็ดให้เท่าเท่ากัน
อืม อืม
เนี่ย คือเขามีเนี่ยเขาสามารถเอามาใส่ได้เลยเออว่างในระดับเนี่ย เดี๋ยวพอพอเวลาเขาหดเนี่ยเห็นบอมันจะมีตัวเนี่ย เชื้อราตัวดีด้วยเนี่ย แมนในภาษาพวกอินทรีย์เฮ็ดเกษตรอินทรีย์เขาเจ้า ผมก็เรียนเนี่ยจังไงเห็นนะ ล้อมอยู่นี่แหละ
แต่ว่านี่เขาเอามาใส่ที่หลังโรยไปนี่ได้
นี่คือระดับ แมนคือเอามาว่างรอบว่างรอบนะเพราะว่า มันจะต้อง
บ่แม่นแม่หมายถึงอันนั้นน่ะ
เออได้ได้ถ้าเขามีอีก แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องไปใส่หม่องอื่น
เออบ่เว้าถึง
มันสิบ่พอติ
ใส่ตัวอื่นแมน
เว้าให้ฟังนะ
ครับบัดนี้เขาก็ฉีดด้วยตัวเนี้ย นี่เนาะว่า คือเก่า
บ่ต้องรดน้ำอีกบ่
หด
งด
มื้อนี้แหม
หดครับหด
งดตัวปลูกเลยเนาะ
ปลูกแล้วต้องหดน้ำให้เปียกเลย
มันสิมันแห้งอยู่ซื่อ
อ่าเนี่ยเอาตัวนี้ ถ้าเขาบ่มีอันพวกมื้อนี้เขาก็เอาหญ้าเอาเฟี้ยงมาคุ้ม
เอาว่านี่มันมันอันพวกได้ยินแม่ได้ยินเขาเว้าเนาะว่าอั่นใดน้ำขึ้นมาหดนี่มันบ่มันบ่ดีบ่ได้ผล
อ่า
แม่นบ่
มันก็ได้ละมันมีน้ำมีน้ำดีกว่าบ่มีน้ำแล้วถ้ามันบ่มีเอ่อ
บ่หมาย
ๆเพราะมันเป็น
สา
ถึงว่าเขาว่าให้ให้เอาน้ำมาพักไว้แหมมันมี
มันบ่มีมันเป็นสารมันเป็นกรดบ่
ฮะ
สารมีกรดอีหยังนะ
แม่นบ่
แม่นบ่
คือมาพักน้ำไว้ซะก่อนบ่ค้างไว้ซะก่อน
ถ้าเฮาพักได้ก็ดี เออ
เอาใส่อ่างไว้
ได้
แต่ว่าเฮาสปริงเกอร์จังซี่พอเฮาปั่นมันก็ถืออากาศแล้ว
มันก็ได้อากาศแล้ว
โอ้มันก็ได้อากาศแล้วมันบ่ได้ปั่นนะ
เออตอนนั้นตอนนั้นเพิ่นเพิ่นสปริงเกอร์อยู่แล้วค่ะ
เออนั่นล่ะ
ว่าเพิ่นอยากไปหด
แต่ว่าเฮาก็เอาบัว หดโคนให้มันเปียกน้ำ
ได้
เพราะว่าสปริงเกอร์อย่างเดียวเฮาบ่รู้เด้จักมันสิปลิวไปไส
โอ้ยมันมันบ่เปียกเบิ่งต้นลำไยต้นหยังยังปลิวใส่อยู่จนอันใบกรอบไปร่นบ่
เออ